สวัสดีครับผม ครับ วันนี้นะก็ หลังจากที่วันนี้ผมวิ่งวุ่นทั้งวันเลยครับผม ก็คือ <laughs> ไปหาของฝากจาก พี่สาวนะครับผม ซึ่ง ฝาก ความมี มิตรภาพดีๆ แล้วก็น้ำใจดีๆ มาให้น้องชายคนนี้เนาะ ก็คือพี่โมนั่นเองก็คือ โดยผ่านทางคุณกิ๊กครับผม แล้วก็ วุฒินะครับผมฮีโร่นะกับพี่ๆน้องๆแก๊งซีซี่ทุกๆท่านนะครับผม <laughs> ก็คือ วิ่งวิ่งตามหากล่องนี้แหละครับผมก็คือเขามาหลายวันก็คืออ่าผมก็ไปติดภารกิจนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ ไป ไปรับ วันนี้ก็คือเรียกว่า <laughs> ได้ถึงมือผู้รับแล้วนะครับผม ก็คือ หลังจากที่ตอนเช้านะครับผมแล้วก็ ไปก็ไปที่ ที่ตั้งที่เดิมของเขาอยู่ที่บ้านโพนยางคำผมก็ไปโอ้สิบกว่ากิโลครับผมวันนี้จากก็คือวันนี้ตะเวนตะเวน เรียกว่าตะเวน <laughs> หาหาหากล่องหากล่องแห่งแห่งความรู้สึกดีๆนี่แหละครับผม ที่พี่ๆทางแก๊งซีซี่ส่งมาให้ครับผม ครั้งแรกก็นัดกันว่า วันพรุ่งนี้สักสิบโมงนะพอดี จากจากที่ที่ จากที่ตั้งดั้งเดิมอ่ะอยู่ที่บ้านพลนะครับผม ก็ย้ายกลับมาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนี่แหละในตัวเมืองนี่แหละ คือคือทางผมก็ดูใน เรียกว่าไปกดหาดูอยู่ในอ่า ในในใน Google ครับผม ก็ไปเจอรูปในสถานที่เก่าของเขา ก็เลยไปที่นู่นเลยครับผมก็ไม่ได้อะไรคือถือว่าเพราะเพราะไม่ได้ไปนานแล้วครับผม อยู่แถวอ่าบ้านโพนยางคำก็คือที่เนื้อโคขุนดังๆนั่นแหละครับผม ผมก็ไปวันนี้ก็ไปไปที่นู่นก็ดีได้ไปสอบถามก็เลยเขาย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสกลละ ก็แถวโรงแรมอารยะเนาะผมก็เป็นเด็กสกลนครอยู่แล้วไม่มีปัญหา ครั้งแรกก็คิดว่า สิบโมงพรุ่งนี้ถึงจะได้ไปรับครับผมพอหลังจากที่ คนที่เขารับเรื่องเนี้ยเขาก็เลยโทรมา พอดีผมก็ไปทำธุระอะไรของผมอะพอดีเขาก็ส่งมาให้ที่บ้าน ก็เลยได้ของที่มาเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าครับผมว่าเป็นอะไรครับผม ก็เอาง่ายๆนะครับผม นี่เลยครับผม ขอหลบนิดนิดนึงนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าเป็นอะไรครับ ชีวิตหนุ่มโสดนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผม อยู่ตามอัตภาพสบายแบบสบายๆครับผมไม่ได้ติดอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าเป็นอะไร แอนแอน สิ่งนั้นก็คือ เสื้อครับผม <laughs> เสื้อเสื้อกีฬาสี <laughs> ชอบมากครับผมสีส้ม ครับผม นี่แหละครับผม สิ่งที่วันนี้ <laughs> ได้ ตามหานะครับผมกับเสื้อจากพี่ๆแก๊งซีซี่นะครับผม โอ้น่ารักมากนะครับผมนะสีส้มก็ ผมก็เป็นสีสีผิวคล้ำแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็คือมิตรภาพเนาะเดี๋ยวใส่เลยดีกว่านะครับผม ว้าว <laughs> สีส้มสีส้มสีส้มหรือสีแสดนั่นเองครับ โอเคไหมครับผมก็ อาจจะเป็นภาพที่กลับหน่อยนะครับผมแต่ว่าโอ้โหพอดีเลยนะครับผมนะ ผมว่าโอเคเลยนะครับผม โอ้ นะ ส้มกับคนผิวคล้ำๆแต่ก็อือ คือสิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพแล้วก็คือความมีน้ำใจนี่มันยิ่งใหญ่มากกว่า คือต้องต้องขอขอบคุณเลยนะครับผมผมก็ขอขอบคุณ ไปถึง พี่ใหญ่ของแก๊งซีซี่ด้วยนะครับผมก็คือพี่โมโมนั่นเองเนาะ ก็คือเหมือนเหมือนนี่แหละครับผมก็คือเรียกว่า บุญบันดาลแล้วก็สิ่งหลายๆอย่างที่เราทำมันก็เลยทำให้เรารู้รู้จักกับพี่ๆน้องๆเราทั่วโลกนะครับผมกับการที่เราทำช่องเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่ทำให้เกิดมิตรภาพ กับความรู้สึกดีๆที่ก้าวเข้ามา ในชีวิตนะก็คือ ตั้งแต่ เรื่องของ ช่วงแรกๆที่ เรื่องของทุนทรัพย์ในการซื้ออุปกรณ์นะครับผมก็ได้มาจากพี่โมโมแล้วก็พี่ๆแกนี่แหละแล้วก็มีวุฒิคือคือฮีโร่เป็นคนประสานให้ มันก็ทำให้รู้สึกถึงสิ่งที่เรียกว่าความประทับใจ กับ มิตรภาพที่ของพี่ๆน้องๆนะที่ที่ให้กำลังใจกับน้องชายคนนี้นะแล้วก็พี่ชายคนนี้มาโดยตลอดนะครับผม กับช่วงสุดท้ายนี้ก็ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกับ กำลังใจจากพี่โมพี่โมโมนะครับผมก็จะเรียกประมาณนี้แล้วก็จะมีคุณกิ๊กแก๊งซีซี่เนาะพี่น้อย คุยนัวหัวม่วนแล้วก็มีน้องอานาเบลครับผมน้องมะขามก็จะเรียกพี่เวีย วุฒินะครับผมวุฒิราตรีฮีโร่ด้วย แล้วก็พี่ๆน้องๆเราที่อยู่ในแก๊งซีซี่ทุกๆท่านก็ ขอให้ทุกท่านความสุขความเจริญนะก็คือกับมิตรภาพครั้งนี้ก็ขอให้มี ตลอดไปและตลอดกาลสำหรับตอนสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณจากใจครับผม บ๊ายบายผม